Your first main event tonight, set forward for with a no time limit is for the first ever A F P W Intercontinental Championship.
เอาละฮะ ชิงแชมป์ Intercontinental ครั้งแรกของสมาคม เอ เอ พี ดับเบิลยู นะ จะได้รู้สักทีว่าใครจะเป็นแชมป์คนแรกในวันนี้
Introducing first from Bangkok, Thailand, The Catbian.
คนแรกนะฮะ จากกรุงเทพประเทศไทยนะ The Catbian นะ ต่อสู้ฝ่าฟันนะ ในทัวร์นาเมนต์ ผ่านเข้ารอบมาจนถึงวันนี้นะฮะ เป็นรอบสุดท้าย ศึกสุดท้าย แมตช์สุดท้ายแล้วนะฮะ เราจะได้รู้กันแล้วในค่ำคืนวันนี้นะ ว่าใครจะเป็นแชมป์ Intercontinental คนแรกของสมาคม เอ เอ พี ดับเบิลยู นะเอาแล้วฮะ คู่ต่อสู้ของ The Catbian นะกำลังจะมา
And her opponent from Berlin, Germany, Heidi Kruger.
จากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมเยอรมนีนะหรือหรือเยอรมนี Heidi Kruger นะฮะ แมตช์นี้นะ เป็น double main event ของคืนนี้นะ อันนี้เป็นแมตช์แรกนะสำหรับ main event นะ Heidi Kruger นี่ก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะ ในสมาคมนี้นะ ปล้ำมารวมทั้งหมดแล้ว ห้า แมตช์ ยังไม่เคยแพ้ใครเลยวันนี้นะ ถ้า Heidi Kruger เอาชนะได้ก็จะยังรักษาสถิติไร้พ่ายของเธอต่อไปและได้เป็นแชมป์ Intercontinental คนแรกนะ แต่ถ้า The Catbian ชนะก็จะได้เป็นแชมป์ Intercontinental คนแรก และ Heidi Kruger จะเสียสถิติในคืนนี้ทันทีนะเอาละโอ้ยขึ้นกราฟิกแล้วนะ เข็มขัดแชมป์ Intercontinental สวยไหมอ่ะชูเข็มขัดนะกรรมการ เป็นสัญญาณบอกว่าเราจะทำการชิงแชมป์กันในคืนวันนี้ อ่ะ พร้อมไม่พร้อม เริ่มแล้วนะแมตช์นี้ไม่มีการกำหนดเวลานะสู้กันให้เต็มที่นะเอาให้ชนะกันไปข้างเลยเตะ อัดเข้าไปท่อนแขนนี่เนี่ยอ้าวปัดออกไปได้นะไฮดี้ springboard ฟันศอกลงมา ขึ้นเชือกแล้วนะไฮดี้ครูเกอร์กรรมการบอกลงมาอย่าซนอ้าวลุกมาเร็วๆแคทเบียน กระโดดเอาหลบได้นะแต่แคทเบียนมานี่จับ jumping ดี ดี ที เอากดหนึ่ง ได้หนึ่งเดียว คนหนึ่งเป็นสาย striker นะอีกคนหนึ่งเป็นสาย high flyer มาสู้กันในวันนี้อ่าอัดด้วยท่อนแขนเข้าไปอัดท่อนแขนเข้าไป จับเวียงเด้งมากกระโดด lariat นะกระโดด clothesline โดยแคทเบียน หรือป้าแมวนั่นเองนะจากช่อง YouTube The Catbian นะไปติดตามเธอได้นะ เป็น content creator เพื่อนบ้านเราเองนะป้าแมวนั่นเอง เตะหลังเข้าไป จับลุกขึ้นมา แล้วก็ลากคอไฮดี้ มาพิงเชือกไว้ จับเหวี่ยงมา reverse อ้าวตีลังกาเอ้ย drop kick ฮันน่า เป็นไงไม่ธรรมดาจริงๆเธอคนนี้เอาแขนฟาดพื้นลงไป จับไฮดี้ลุกขึ้นมา แล้วก็เหวี่ยงข้ามเชือก drop kick ตกเวทีลงไปนะไฮดี้ตก ไฮดี้ตกลงไปโอ้ มีการเรียกให้ลุกขึ้นมาเลยแคทเบียนจะทำอะไร ไฮดี้ลุกมาแล้วโอ้ยกำลังมึน วิ่งไปเสริมแรงแล้วก็กระโดดอัดลงมาโอ้โห <laughs> สะใจโว้ยแคทเบียนบอก อ้าวหลบได้โดนเตะเตะเข้าไป เตะเข้าไป อ้าวบล็อกแล้วต่อย มานี่อ้าวโดนเตะสกัด ยังไง จับ เหวี่ยงอัดกับรั้วเหล็ก แล้วก็กระตุกแขน แล้วก็บิด ล้มลงไปนะ กรรมการนับ ตบตบนี่นะตบตบเข้าไปเอาตบเอาสายตบอยู่แล้วตบเตะเอาเตะบ้างศอก แล้วก็เหวี่ยงทิ้งออกไป เท่าไหร่แล้วเนี่ยกรรมการนับเท่าไหร่แล้ว อ้าวนับเจ็ด เดี๋ยวแคทเบียนฟื้นแล้วนะตอนนี้ อ้าวมีการโบกมือ bye bye มาแล้วจ้ะ แคทเบียนมาแล้วจ้ะมาแล้ว Codebreaker เอาดิ จับขามาแล้วก็ กระทืบท้องลงไปครับเมื่อกี้แกเล่นฉันฮะ เล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะเองฮะ จับเหวี่ยงอัด turnbuckle แล้วก็อัดเข้าไป ตีลังกาแล้วกระแทกเข้าไปนะแล้วก็ อุ้ย เป็น สี่ร้อยห้าสิบ splash นะเมื่อกี้ เตะ แล้วก็ double underhook อ้าว เป็น cross arm breaker อ้าว โอ้ย ไหวไหม ยอมไหม โอ้ย หักแขนเลยแคทเบียน ไฮดี้ ไฮดี้ ไม่ยอม นี่เนี่ย ปล่อย เออ อุ้ย เจ็บแขนเว้ย <laughs> อ้าว ม้วนตัวหลบ ม้วนหลบ อ้าว ม้วนหลบ อ้าว ยังไง มานี่ jumping ดี ดี ที อ้าว แล้วกด หนึ่ง สอง ยัง เฮ้ย เอาไงดีวะ จับมา อัดด้วยท่อนแขน อ้าว เข้าทางพอดี ยังไง เอ้ย แล้วก็ Stratusfaction โอ้โห ยังไม่ปิดบัญชีนะ แคทเบียนบอกขอนวดก่อน เอาให้น่วมก่อนนะ เดี๋ยวค่อยปิดทีเดียว เอาละ ขึ้นเชือกแล้ว เอายัง อ๋อ ขึ้นเชือกแล้วนะ ไฮดี้ลุกขึ้นมา เอาหลบได้นะ ไม่โดนใครเลย อ้าว จระเข้ฟาดหางนะ spinning kick ติดตัวมากดนึกไม่ได้ ไม่ได้ แคทเบียนไม่ยอมง่ายๆเว้ย แชมป์มีเส้นเดียวคืนนี้ฉันต้องเป็นแชมป์นะ อ้าว จะ back suplex ไม่ได้โดนทิ้งน้ำหนักใส่ ไฮดี้จับมา อ้าว เรียบร้อยเลย Revolution นี่เรียบร้อยค่ะ แล้วกดทันทีหนึ่ง สอง ยัง กรรมการทำไมไม่นับสามให้เขา ไฮดี้ขึ้นเชือกแล้วนะ กระโดดทิ้งเข่าแคทเบียนหลบได้ ยังไงจับมาโดนเตะหน้าเข้าไป เสริมแรงมา leg drop เอาหลบ เอาอ้าวเข้าทางพอดี มานี่ จับเวียง เอ้ย Rainbow Cutter เอาเสร็จเลย โอ้โหท่าปิดบัญชีด้วย แคทเบียนกดทันที นับเร็วกรรมการหนึ่ง สอง ยัง <laughs> กรรมการนับสองเหรอทำไมไม่นับให้เราสาม อ้าวขึ้นเชือกแล้วนะแคทเบียน เดี๋ยวแคทเบียนขึ้นเชือกแล้วนะ กระโดดทิ้งศอกลงมา จับมานี่กระทืบลงไปนี่เนี่ยทนนักใช่ไหมทนใช่ไหมทนใช่ไหมทนอะไรขนาดนี้ทนเหมือนลุงแถวนี้เลยเฮ้ย <laughs> อัดด้วยท่อนแขนเอามึนมึนยังมานี่ Atomic Drop จับขาแล้วก็ทิ้งขาใส่บริเวณวางขานะ โดนอะไรมั่งก็ไม่รู้ไปคิดเอาเองเตะ มานี่จับ ไซโต suplex กระทืบแขนเนาะ มานี่ ทำ submission นะ Cattle Mutilation โอ้ย เล่นงานแขนนะตอนนี้ เอ้า ยังไงไหวไหมไฮดี้ ไฮดี้ครูเกอร์จะไหวไหม ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว เอ้าไฮดี้พยายามดิ้นหลุด ศอกกลับไป เออ แคทเบียนมึนเล็กน้อย มานี่ จับมาไซโต suplex อีกแล้ว ลุกขึ้นมา เอาโดนตบ เตะ เตะอีก เอาหลบได้ โดนเตะ เตะ เตะเข้าไป อาจจะตบ ไม่ได้มุดหลบต่อยคืน เอาจะ knee lift ทางนี้ไม่โดนอีก เอา Headlock Takeover นี่เนี่ย นี่เนี่ยอ้อยอ้อย รัดเข้าไป รัดเข้าไป โอ้ย กระทืบ เอา จับไฮดี้ลุกขึ้นมานะ knee lift แล้วก็ Poison Rana โอ้ย จับขาลากมา เอาตรงไหนดี ที่เหมาะหาที่เหมาะๆเอาตรงนี้แล้วกันจะปิดบัญชีแล้วนะแคทเบียน จะเผด็จศึกแล้วนะเอาละขึ้นเชือก จะปิดบัญชีแล้วนะ หันหลังแล้ว Phoenix Splash เรียบร้อยเลยเอากด นับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยแล้วฮะโอ้โหเราได้แชมป์คนแรกแล้วนะฮะ
The winner of this match and the first ever A F P W Intercontinental Champion, The Catbian.
เดอะแคทเบียนนะฮะเอาชนะและเป็นแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลคนแรกของสมาคม เอ เอฟ พี ดับเบิลยู ของเรานะโอ้โห ในที่สุดเธอก็ทำได้สำเร็จนะหลังจากต่อสู้ฝ่าฟันมาอย่าง ยาวนานนะในทัวร์นาเมนต์นี้นะโอ้โหแสดงความยินดีกับป้าแมวด้วยนะ